สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยหลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทางค่ายเทนเซ็นก็ได้อัปโหลดตัวอย่างใหม่ของซีรีส์ชายาเคียงหทัยออกมาให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างนางเอกสาวสวยไป๋ลู่จากตำนานรักสวรรค์จันทรา และก็พระเอกหนุ่มมาดละมุนเฉิงเหล่ยจากชะตาฝันลิขิตหวนคืน แฟนๆซีรีส์จีนก็รอรับชมกันได้เลย เร็วๆนี้บน WeTV ซีรีส์ชายาเคียงหทัยหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Concubine of Populous Age ก็ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเฉิงซี่ตีเฟยของนักเขียนเฟิ่งชิง ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีนโบราณ รักโรแมนติก นำแสดงโดยไป๋ลู่มารับบทเป็นเยี่ยหลีธิดาคนที่ 3 ของเจ้ากรม ส่วนพระเอกเฉิงเหล่ยก็จะมารับบทเป็นติ้งอ๋องม่อชิวเหยา ที่ผู้คนต่างล่ำลือกันว่าหน้าตาอัปลักษณ์ซ้ำยังขาพิการอีกด้วย ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณหลินอี้เฟิน ซึ่งตัวคุณหลินอี้เฟินเธอก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น รักนิรันดร์ในปี 2018 ลิขิตรักเหนือชะตาในปี 2019 และล่าสุดก็คือคู่วุ่นชุลมุนรักในปี 2022 เป็นต้น ซีรีส์ชายาเคียงหทัยก็จะมีขนาดความยาวประมาณ 40 ตอนจบ และกำหนดจะออนแอร์เร็วๆนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ชายาเคียงหทัยก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของเยี่ยหลี รับบทโดยไป๋ลู่ธิดาคนที่ 3 ของเจ้ากรมเยี่ย หลังจากถูกน้องสาวร่วมบิดาแทงข้างหลังทำให้เยี่ยหลีคนหนูสามแห่งจวนตระกูลเยี่ยต้องถูกถอนหมั้นจากม่อจิงหลี ท่านอ๋องรูปงามแห่งเมืองหลวง แต่นางก็ยังคงมองโลกในแง่ดี และก็หวังว่าตนเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบไปอีกสัก 2-3 ปี แต่ว่าเหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น 3 วันให้หลังฮ่องเต้กลับพระราชทานสมรสใหม่อีกครั้ง การแต่งงานครั้งนี้แม้ฉากหน้าดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่คนที่นางต้องอภิเษกสมรสด้วยกลับเป็นติ้งอ๋องม่อชิวเหยารับบทโดยเฉิงเหล่ย ท่านอ๋องขาพิการไร้ประโยชน์คนหนึ่ง อีกทั้งยังมีข่าวลือว่ารูปโฉมของติ้งอ๋องผู้นี้ก็อัปลักษณ์อย่างยิ่ง และยังผ่านการแต่งงานมาแล้วถึง2ครั้ง ฮูหยินทั้งสองคนเขากลับเสียชีวิตหลังแต่งงานได้ไม่นาน ผู้คนล่ำลือว่าภรรยาคนแรกตกน้ำตาย ส่วนคนที่สองตกใจตายหลังจากเห็นโฉมหน้าของเขา แต่เมื่อเป็นสมรสพระราชทาน เย่หลีก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการแต่งงานครั้งนี้ได้ นางก็ยังคงคิดในแง่ดีว่าอย่างน้อยม่อชิวเหยาก็ยังมีฐานะดรสูงศักดิ์เป็นซื่ออ๋องในระดับที่สองหากไม่พิการก็อาจจะสูงศักดิ์กว่าม่อจิงหลีที่ถอนมั่นเธอไปด้วยซ้ำและคนในจวนต่างก็รู้ดีว่าเย่หลีที่ภายนอกดูนุ่มนวลมีมารยาทแต่แท้จริงแล้วกลับเป็นคนอ่อนนอกแข็งใน ไม่ยินยอมให้ใครมารังแกง่ายๆนางจึงเตรียมตัวเผชิญหน้ากับเรื่องราวนี้อย่างกล้าหาญ แต่ว่าเมื่อนางได้พบกับม่อชิวเหยาตัวจริงนางถึงกลับต้องเปลี่ยนความคิดในทันทีม่อชีเหยาไม่ได้อัปลักษณ์ดังที่คำล่ำลือแต่ตับตรงกันข้ามเขาเป็นหนุ่มรูปงามทั้งยังเป็นสุภาพบุรุษด้านความสามารถก็โดดเด่นเก่งกาจเหนืออ๋องคนอื่นๆที่คนเล่าลือเป็นเพียงความเข้าใจผิดเท่านั้น แต่สิ่งที่นางยังไม่รู้ก็คือม่อชิวเหยาคนนี้ไม่ได้ขาพิการแต่เขาใช้เรื่องนี้บังหน้าเพื่อหลบลอดจากสายตาของศัตรูและวางแผนการที่ยิ่งใหญ่บางอย่างเอาไว้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไปรอติดตามกันต่อได้ในซีรีส์ชายาเคียงหทัยเร็วๆนี้บน WeTV โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ชายาเคียงหทัยและก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ